ดีครับ
วันนี้เราอยู่กับช่อง
ใบตอง Channel
วันนี้เราอยู่กันในแมปพี่แชมป์ที่เรา สร้างเพิ่มเติมมา เย้
เย้
เราไปเล่นกันเลย
ไปไกลเลย ฮุบ
มันเป็นหมุดสร้างสรรค์ตรงนี้เราทำเองหมดเลย
นี่ไงนี่ไง โอ้ยมันเตอร์ปิ้ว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 
เราจะมาพามาทัวร์อันนี้คือ บ้านของใคร
ทางของจองอุ้ยติด
ห้องนี้ก็จะเป็น
ห้องอาบน้ำห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ อันนี้เป็นห้องอาบ
แล้วก็จะมีหน้าต่างที่ทำให้เป็น
หน้าต่างเอาไว้แบบนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ แล้วก็จะเป็นที่ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าแล้วก็จะมี
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ห้องนอน แล้วพอเปิดตรงนี้ไปใช่ปะก็ พี่
และตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่น
เด่น แล้วข้างหลังก็จะมีโรงไก่อยู่ด้วยเราไก่โรงไก่ ก็วีอะไรก็ไม่รู้เอกเอกเอกจะปลุกจองได้เลย
ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของพี่เองไปดูไก่กัน
อะ เปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้ จะให้ติมเป็นน้องตองเหรอ
แล้วเรามาดูไก่กันนี่ เข้าไปดูกัน ดูดิมีไก่หลายตัวมากเราวางแค่ตัวเดียวใช่ไหมติน แล้วเราไม่ได้เล่นแบบนี้มาหลายวันอะแล้วก็แบบ เต็มเลย เว้ยออกไข่ด้วย
เป็นอาหารไก่ยำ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 
เว้ยดิ ไก่มันขวางไงเนี่ย เราจะออกไป
บินสิ
โอเค
ป้า
ปิดออกก่อน
เดี๋ยวไปดูตรงกลาง
เรามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็จะเป็น
ร้านสายของ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ร้านขายของครับไม่ใช่ปั๊มน้ำมันครับ ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันแบบว่า
เราทำไม่เป็นแล้วแหละแต่ว่าเราตั้งใจทำมาก แล้วมาดูร้านดิตรงนี้ติดป้ายว่าใส่แมสด้วยนะคะ
ดูนะ
อาหาร แล้วเราไม่มีคนขาย
แต่แป๊บนึงไม่ชอบตัวเนี้ยเปลี่ยนตัวแป๊บนึง โอ้ จิบเมซี่
พี่ขอ
จิบเมซี่
ตรงนี้เป็นที่ลับ
จิบเมซี่
เรามีที่ลับด้วย
อีซอวีเอ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ลับ
น อันนี้เปิดใส่เลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูที่ลับกันไป
ที่รับ ปัง
มาดิมพาไปดูที่ลับเลย ที่รับอยู่นี่อยู่ใต้ต้นไม้เลย
นี่เป็นที่เล่นสเก็ตบอร์ด ตรงนี้มันก็จะทะลุได้
เราไปดูตรงกลางตรงนี้ดิ
เฮ้ย
ไปดูตรงกลางกัน เด
โอ๊ย ขึ้นไม่ได้อึบ
ตรงนี้เป็นอะไร
ที่ซักเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่อง
ก็จะมีเก้าอี้นั่งรอ
แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้าเราสร้างไม่เป็นไง
แล้วก็แบบตั้งใจทำแล้วก็จะเป็นราวตากผ้าซึ่งเราสามารถไปเปลี่ยน DIY เสื้อตรงนั้น
แล้วก็จะมี โต๊ะนั่งด้วยโต๊ะนั่งรอคิว
โต๊ะนั่งรอ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาบ่อน้ำนะไม่ใช่บ่อปลา นี่มาดูบ้านมาตินกันบ้านมาตินเป็นรูป
พี่แชมป์
แล้วก็จะมีอ่อนอยู่หน้าบ้านแล้วก็จะมีตู้ไปรษณีย์ เข้าไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ไฟใช่ไหมติน
ไฟเปิดหน้าบ้าน
ลองเปิดดิเปิด ลองมาดู ว้าว
ว้า
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในก็จะเป็น อันนี้ห้องนอนและอันนี้เป็นแบบ ที่ชมวิวแล้วก็มีที่นอนอาบแดด
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันตรงนี้สร้างเยอะมาก
ไหน
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
แคมบูรีน
แคมบูลีนนะ
แบบว่าเข้า
เราออกแบบเป็น เราออกแบบเป็นแคมบูลีนที่
ไปแบบ
เรามีอยู่ในบ้านนะ คือมันเป็นสีเนี้ย แล้วก็มาดูตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอรถ ต่างๆนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลอยข้ามไปฝั่ง
แต่ระวังตกด้วยกัน
แต่มีไฮไลท์ตรงนี้เราก็จะทำเป็น ดักเอาไว้แบบ เราก็จะเก็บของไว้
ตรงนี้เปิดง่าย แล้วก็จะมาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็น
สระว่ายน้ำของติ้น
ก็จะมีที่นั่งอาบแดด
แล้วก็มีต้นไม้ที่ยังปลูกไม่เสร็จเราต้องเอาขี้มาปลูกนะ แล้วก็จะมีสระว่าย
วิ มีไก่
ไม่เหรอ
<laughs> แล้วข้างล่างก็ว่ายน้ำเล่นได้แบบ
ไม่
เดี๋ยวเราจะ
ไป
ไปดู ไปดูมีอะไรอีกไหม มีอะไรให้ดูอีกไหม
ไม่มีแล้ว แต่ก็ พาทัวร์แค่นี้ได้ไหม
ถ้าตัวแค่นี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นกัน
ไม่
ตอนนี้เราก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะ บายบาย ไปนู่นเลย